I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gon' be alright.
Hello, I'm come from Junior Limo. Thank you.
ขอเสียงกรี๊ดด้วยค่ะ ขอเสียงกรี๊ด
ก็ชื่อน้องเตยนะคะทำงานอยู่สปสช12 songkhla ค่ะ
ขอทราบแรงบันดาลใจครับทำไมเอาแมงมุมไปเกาะตรงบริเวณนั้นฮะมันเกาะอยู่ด้วยนะ จริงเกาะนานแล้ว
พอดีว่ามีให้เกาะค่ะ
อ๋อ
Hello everybody. My name is Wendy. มาจากบ้านนอก ค่ะ คิดไม่ออกเลยแต่งชุดนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาส ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาววนิสารามาก ทำงานที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 12 songkhla น้องหญิงค่ะ
ชื่อนางสาวนุสราแก้วหอมดีค่ะ มาจากสจนราธิวาสค่ะติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพีรวรรณชีวยะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสค่ะ ชื่อเล่นชื่อวันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิติมาเจนสุภการค่ะ จังหวัดตรังส่งเข้าประกวดค่ะ
อันนี้ ครับประเภทหวานหยดหรือหวานย้อยครับเนี่ย วันนี้นะครับ โอ้โห กล้วยสีแดงมากเลยครับ
สไลโย My name เอาชื่อไทยหรือฝรั่งครับ ชื่อฝรั่งนะครับ ชื่อไมเคิลแจ็คดอสัน
ออดอสัน
ชื่อไทยนะครับ ชื่อไทยจึ๊กดอสันครับ
Wonderful Hat ค่ะสปสสจนราธิวาสส่งเข้าประกวดนะคะตื่นเต้นนิดนึงค่ะ โซเฟียเพชรชาติค่ะ จากกลุ่มงานประกันสจนราธิวาสค่ะ
อันนี้ส่งเข้าประกวดประเภทหนักแน่นใช่ไหมครับ ดูหนักแน่นมากเลยหนักแน่นและมั่นคง
สวัสดีค่ะ อังคณาเลี้ยงใจดีนะคะ ตัวแทนกลุ่มงานบริหารและสนับสนุนค่ะ สปสชค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิราพรยืนยงนะคะ ชื่อเล่นชื่อก้อยค่ะ สปสชเขต12 songkhla ค่ะ ที่เดินช้าแต่เช้านะคะ
สังเกตที่รองเท้านะครับสังเกตที่รองเท้าให้ดีๆนะแม่ค้าที่ไหนส่งประกวดครับ
แม่ค้าคลองแหนะคะ
ตลาดน้ำคลองแห
<laughs> อยู่คลองแหนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุนิสาพลตรังนะคะ จากสปสชเขต12 songkhla ค่ะ
สำหรับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด fancy ประเภทเดี่ยวได้แก่ สีดำเบอร์1ครับ
ก่อนรับถ้วยทำท่าให้ดูจริง ทำท่าด้วยค่ะทำท่าด้วยค่ะ
ยิ้มกันสู้ไปก็ได้สบาย
<laughs>
เรา โลกคือละคร
รักมากๆเลยค่ะ
ตอนอยู่ปัตตานีไม่เคยขึ้นอย่างนี้นะครับรู้สึกว่าทางเขาย้ายอยู่ songkhla นี่จะร้าวมากเลยครับที่เขา
โอเค 3 4สีสันบนศีรษะนราธิวาสค่ะ
อยากทำหน้ารอยยิ้มให้พอใจจริง ให้เธออารมณ์ ต่ออายุยืนนิดเดียว